เปิดเพลงเบา
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดโอเอซิสกลางป่าแห่งสุราษฎร์ธานี มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปตามรอยกันครับ ที่นี่เรียกว่าเป็นโอเอซิสที่ตั้งอยู่กลางป่าใหญ่เลยก็ว่าได้ กับบ่อน้ำสีฟ้าสุดมหัศจรรย์ที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดอำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีความใสสะอาดมากๆ ย้ำว่าใสมากจริง ๆ มองจากด้านบนยังสามารถเห็นพื้นด้านล่างได้แบบชัดเจน บ่อน้ำมีขนาดกว้างใหญ่พอสมควร สามารถลงไปว่ายน้ำได้นะครับ บรรยากาศโดยรอบถูกโอบล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ที่เขียวขจี ยิ่งมองยิ่งสบายตา บอกได้เลยว่าใครได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ จะต้องฟินกันทุกคนแน่นอน และสาเหตุที่บ่อน้ำแห่งนี้ยังมีความใสสะอาดและสวยงามเช่นนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นได้มีมาตรการดูแลความสะอาดเป็นอย่างดี ตั้งแต่ทางเข้าด้านหน้าจะมีการตรวจสอบขยะ และจำกัดจำนวนสัมภาระของนักท่องเที่ยวทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาจึงมาได้แค่ลงเล่นน้ำเท่านั้น ไม่มีการนำของมาดื่มมากินทำให้สกปรกเหมือนที่อื่นๆ ซึ่งที่นี่ถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดอำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เพลงเบาๆและ